สวัสดีนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เพจแม่กุ้งน้องแก้มนะคะกำลังเดินทางนะคะ จะไป ออกจาก กุมภวานะคะ กำลังมุ่งหน้าจะไป จุดสามจุดนะคะ ที่สามจังหวัดประกบกันนะคะ แต่ระหว่างทางนะคะ ก็จะมีต้นไม้นะคะ ธรรมชาติสวยงามมากๆค่ะ บรรยากาศเย็นร่มรื่นนะคะ ออกมาเช้าหน่อยนะคะ นี่ขนาดเช้ายังแดด ส่องขนาดนี้นะคะ ระหว่างสองข้างทางก็จะเป็น ไร่อ้อยบ้าง ไร่มันบ้าง แล้วก็สวนยางบ้างประมาณนี้นะคะ แต่ละพื้นที่เราก็ ไม่เหมือนกันเนาะ บางทีคนก็จะ ทำแต่นา บางคนก็ปลูกแต่มัน บางคนก็ปลูกแต่อ้อย แต่ละที่ทำไม่เหมือนกันนะคะ เราอยู่เส้นที่ออกจากกุมภวานะคะ สองข้างทางก็จะต่อหน้าก็จะเป็น เขา ภูพานนะคะคำช้างสีนะคะ อันนี้เรายังอยู่ระยะไกลอยู่นะคะเพื่อนๆ นี่นี่สวนอ้อยนะคะ สองข้างทางเลย นี่เดี๋ยวให้หนูแก้มซูมให้นะคะ น้องอาจจะถ่ายรูปไม่เก่งนะคะ ยังไม่ชัดแต่ว่า เก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ สำหรับเช้าๆ ก็จะมีสะดุดบ้างต้องขอโทษขออภัยนะคะ ฝีมือ นักถ่าย นะคะ เพราะว่า คุณแม่ขับรถ น้องก็จะเป็นช่างภาพให้นะคะ แต่อาจจะลายตานิดนึงก็ขอโทษขออภัยนะคะ ในการรับชมมีสะดุดบ้างอะไรบ้าง ก็อย่าว่ากันเนาะ น้องยังมือใหม่อยู่นะคะ ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะค่ะ นี่ หมอกธรรมชาตินะคะ เยอะเลยค่ะ สวยงามมากๆเลย อยากให้เพื่อนๆมาดูเห็นด้วยกันนะคะ ตรงจุดที่เราประกบกันก็คือ เอ่อ จะมีจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ จังหวัดขอนแก่น แล้วก็จังหวัดอุดรนะคะ เป็นระหว่างเชื่อมต่อ สาม จังหวัดมาประจบกันตรงนี้เลยนะคะเพื่อนๆ มุมนี้น้องถ่ายได้แค่นี้นะคะ ก็จะมีภาพกลับไปกลับมาบ้างขอโทษนะคะ น้องยังเป็นมือใหม่อยู่ ถือว่าถ่ายได้แค่นี้ก็โอเคค่ะ ถ้าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตรงจุดสามจุดนะคะ นี่ค่ะ ทางซ้ายจะเป็นทางไปท่าคันโท ทางขวาเราก็จะไปกระนวนนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ มีไดโนเสาร์ด้วยจ้า เดินทางต่อนะคะ เราก็จะไปทางกระนวนนะคะ ก็ขอบคุณในการรับชมนะคะเพื่อนๆ